สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องตรงกับวันพุธนะครับมื้อนี้รอบสองทุ่มครึ่งจะมีลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจแนวทางลาวพัฒนานะครับผมเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทาง หรือเข้ากลุ่มพี่น้องนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ดอลลาร์ขึ้นหน้าจอให้เข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะมีแนวทางลาวพัฒนากับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้ได้ติดตามกันอีกหนึ่งช่องทางทุกมือนะครับสำหรับฮานอยนะครับลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับผมวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับจันทร์ที่สามสิบลาวพัฒนาออกที่สี่ตัวห้า หก เจ็ด สามนะครับสามตัวบนนะครับหก เจ็ด สาม สองตัวบนเจ็ด สาม สองตัวล่างห้า หกนะครับผมพุธนี่มาตามกันต่อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมหลักการในกลุ่มก็จะมีแชร์ลงหลายสำนักพี่น้องนะครับบางสำนักอาจจะบ่ได้เอามาลงคลิปให้นะครับผมสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้นะครับเข้าไปเบิ่งอยู่ในกลุ่มฟรีเนาะพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อช่างคมมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามไปนำกันนะครับบ่ต้องเสียเวลาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมเลยก็แล้วกันนะครับ ลาวพัฒนาวันพุธที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับพี่น้องอ่า ตั้งค้างกันนี่แหละ ครับ อันนี้เป็นลายมือของทีมงานนะครับที่ได้นำส่งมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์รอให้เบิ่งอีกที่นึงนะครับ วันพุธ พุธที่สองกค สองห้า หกแปดนะครับ ลาวพัฒนานะครับผม พ่อ ช่าง คม นะครับ แนวทางของพ่อช่างคมนะครับจะมีอ่าเทิงรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเหมือนนี้พ่อช่างคมให้มา วิ่ง เจ็ดกับแปดนะครับผม จับคู่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ด สามนะครับ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสามนะครับผม ชุดสามตัว สี่ แปดหนึ่งแล้วก็ หก เจ็ดสอง นะครับ มีกันเบิ้ลให้นำพี่น้องนะครับ กันเบิ้ลนะครับ นี่ครับ กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ด กับ แปดแปดได้พี่น้องนะครับ เน้นวิ่ง นะครับเน้นวิ่งรูด ที่แปดนะครับ เน้นจับคู่ เจ็ดสองกับแปดสองนะครับผม เอามาชอบจังไหนพิจารณาเป็นอีกหนึ่งในห้าก็แล้วกันพี่น้องนะครับผม ลาวพัฒนาพ่อช่างคม งวดวันที่ งวดวันพุธที่สองนะครับกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อแรกนี่แหละพี่น้องหูผลช่วงประมาณสองทุ่มเศษๆนะครับสองทุ่มยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสองทุ่มครึ่งนะครับผมเราก็จะหูผลกันแล้ววิ่งเจ็ดกับแปดนะครับจับคู่ให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับชุดสามตัวสี่ แปด หนึ่งกับหก เจ็ด สองกันเบิ้ลนะครับ เจ็ด เจ็ดกับแปด แปดนะครับแคปหน้าจอเลยขอบพระคุณทีมงานนะครับที่กรุณานำส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี ขอบคุณพ่อช่างคมนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะพี่น้องเนาะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันคู่ผู้ทุกคนแล้วพบและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ